เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ranch Simulator นั่นเองนะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมทำฟาร์มในบ้านของเรานั่นเองนะครับผม โอเค มาเดี๋ยวมาเริ่มทำตาม quest กันเลยดีกว่าฮะ เริ่มมาให้มาที่ตรงนี้นะ เป็นสีฟ้าๆเนี่ย Follow the button อะไรเนี่ย Read this letter กดตัว J เพื่อเปิด quest โอเค ก็ด้านบนซ้ายกด ESC หรือกด J เปิดกด Enter เอ้ย กด ESC หรือตัว J เพื่อที่จะเปิดว่า quest ของเราเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะฮะ นี่เดี๋ยวดู นี่ไง quest แรกครับ เปิดวิทยุนะฮะที่อยู่ใกล้ๆกำแพง แล้วก็สีส้มครับก็คือหาเต็นท์นั่นเองนะครับผม แล้วก็มันจะขึ้นตาม map เนาะว่า quest อันไหนเป็นอยู่ตรงไหนนะฮะ อันนี้เต็นท์โอเคเจอแล้วกด OR to save game อ๋อ เป็นที่นอนครับผม แล้วก็ได้มา save เกมด้วยฮะ โอเค ไปอีกที่หนึ่งเป็น radio นะครับ โอเค มันอยู่ตรงไหนเนี่ยทำไมทางมันมั่วไปหมด นี่หรือเปล่า นี่ไง กด E turn on โอเค เปิดเพลง แล้วก็ quest ต่อไปครับ อันแรกเป็นเคลียร์ น่าจะเคลียร์ของนะ แล้วก็สีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นหาหีบนะครับผม แล้วโอ้โห แล้วเปิดให้เปิดเพลงทำไมวะเนี่ย แบบบิวอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อ ตรงนี้ไงมาแล้ว อ๋อ กด tab ครับผม ยังไง อ๋อ คลิกซ้าย to remove อ๋อ ทำลายขยะ โอเค แล้วก็เปลี่ยนเป็นมือ โอเค อ๋อ แล้วก็ quest สีฟ้าตรงนี้ครับ กระโดดแบบฮึบอย่า โอ้โห ถ้าตกไปนี่ตายเลยนะ <laughs> โศกนาฏกรรม หุย อะไรเนี่ย ปืน กระสุน แล้วก็ตัง และนี่อะไรเนี่ย น่าจะเป็นเนื้อเรื่อง revolver ปืนที่เราได้มา โอเค อ๋อ ผมลืมกด enter ออก โอเคครับผม อุ้ย โอเค เดี๋ยวขอลงไปด้านล่างแป๊บ ได้ของมาแล้ว กดแท็บปุ๊บ ถือปืนใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมท่าถือปืนมันเฟี้ยวยังวะ เดี๋ยวขอออกไปข้างนอกแป๊บ ดูนะ เฮ้ย มึงตาย <laughs> แบบไอ้เหี้ยใครเข้าบ้านแบบ มึงตาย <laughs> ดูมันถือปืนเดี๋ยวไม่ใช่คนถืออะ <laughs> ถือแปลกดิ โอเค เดินตาม quest เลยฮะ เดี๋ยวให้เก็บของเหรอ pick up โอเค แล้วก็เอาไปไหนเนี่ย ให้เราซ่อมรถเหรอ เห็นมีล้อมีอะไรเก็บล้อมา4อันครับ เก็บที่นั่งมา2อันด้าน โอเค น่าจะให้ซ่อมรถนะฮะ เปิดมา แล้วก็ปล่อยเลย เอา อ๋อ เอาไปใส่ เดี๋ยว โอเค กด E ใส่ ไปเอาของแป๊บ นี่วิ่งไม่มี stamina ใช่ไหม ดีนะเนี่ย วิ่งยาวๆ ซ่อมรถก่อน ซ่อมรถ เอา ไม่ใช่ ไม่ใช่ กด E โอเค เราต้องค่อยๆเดินไปเอาเลยเนี่ย โอเค มาใส่เรื่อยๆ ทำไมของมันต้องกระจัดกระจายกันอยู่อย่างนี้ด้วยวะเนี่ย วิ่งไปเอาลำบากนะเนี่ย <laughs> มันเก็บทีเดียวได้ไหม ผมว่าไม่น่าได้แน่เลย ให้เราเก็บทีละนิดนี่แหละผมว่า โอเค อุ้ย เอ้า มีล้อตรงนี้ด้วย โอเค ขาดล้ออีกหนึ่งอันครับผม กับ fuel tank ก็คือ เชื้อเพลิงหรือเปล่า น่าจะใช่นะ เชื้อเพลิงของรถคันนี้ไงล่ะ โอ้ย กดผิดอีกแล้ว โอเค แหม มีการให้แบบประกอบรถอะไรอย่างงี้ด้วย เก็บมาที่แบบถังน้ำมันเลยฮะ ที่ใส่ถังน้ำมัน ใส่ไว้ตรงนี้ โอเค Hold R to flip car เดี๋ยว ฮะ อ๋อ คือแบบเวลารถคว่ำอะไรอย่างงี้เหรอ โอ้ นี่ เฮ้ย ขับได้ด้วย ลงก่อน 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 คือ แล้วก็คลิก กดคลิกขวาค้าง เพื่อที่จะวาง แล้วก็คลิกซ้าย เพื่อว่า confirm ว่าจะตั้งไว้ตรงไหนฮะ แล้วก็เลื่อน scroll เมาส์เพื่อที่จะหมุน object นั่นเองนะครับผม เราต้องวางไว้ไหน นี่เหรอ อ๋อ โอเค เตอร์ แล้วก็ไปที่ gas station ครับผม ก็คือมันอยู่ไหนวะ โอเค gas station ฮะ ไปเราไปกันเลย ไปไปไป ได้เวลาละ จุกรูจุกรู แงน โอ้ย กลัวชน กลัวชน ขับตรงไปเลยฮะ เดี๋ยวก็เจอ gas station มาเลยครับ มาเลยครับ ให้เรามาเติมน้ำมันแน่เลยวะ จุกรูมาแล้ว โอ้ย โอ้ย ชน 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 โอเค ลงมาละ แล้วก็เก็บมาเลย แล้วก็เติมน้ำมันเหรอ หรือเปล่า ตั้งไว้นี่ก่อน แล้วก็เอามา เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันหมุนวะเนี่ย แล้วก็ กด E to put in กึ๊บ แล้วไงต่อ กด E to start โอเค เฮ้ย เอา อ๋อ เสียตังค์ด้วยครับ <laughs> มันก็ต้องเสียตังค์อะเนาะ เติมน้ำมัน โอเค แล้วก็เอาออกมาเก็บที่เดิม แล้วก็หยิบขึ้นมา แล้วก็ อ้อ นี่ไง เอาไปใส่ จุ๊บ เยี่ยม Quest complete ครับผม แล้วก็ต่อไปไปหา คนที่ขาย รถนะครับผม ไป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  แล้วอันนี้ไม่เอาออกเลย ออกก่อนไหมโอเค ก็เอามาใส่จุ๊บ โอเคเติมน้ำมันรถเสร็จละสตาร์ทไปด้านหน้าต่อครับร้านขายรถ ไป งั้น อู้ถึงแล้วถึงเร็วจริงๆ โอเคขอจอดตรงนี้โอ้โหชนชิบหาย โอเคมาคุยกับคนขายรถครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณสามารถซื้อ รถหรือทำการแต่งรถได้ฮะถ้าคุณต้องการที่จะซื้อรถคุณก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์ที่อยู่ข้างหน้าของฉันอ๋อโอเค Shop Assistant มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าอันนี้คือรถแตกต่างกันอย่างไรอันนี้ก็ bye bye แล้วก็ ฉันจะซื้อรถอย่างไรก็ goodbye ก่อนดีกว่า ไหนดูสิ ซื้อรถหรือโอ้โห ตอนนี้เรามีอยู่460ดอลลาร์ครับผม UTV นี่รถที่เรามีนี่หว่า200อ๋อมันมีแบบแบกหมูเหรอแบกสัตว์แบกของอะไรได้เยอะแยะขึ้น อ๋อ ATV อันนี้ไม่น่าใช่แบกของนะ <laughs> อู้แต่ละอย่างเยอะแยะเลยว่ะ โอเคเดี๋ยวค่อยมาซื้อดีกว่า แล้วก็ไป Radio Install ครับไป Start เอ้ยไม่ใช่ Start เลย เราไปใส่เครื่องเสียงกัน จะได้แบบมีอารมณ์แบบไม่เบื่อไงตอนขับรถขับดีๆขับดีๆโอเค แล้วก็กดไหนวะ Radio อ๋อนี่ไงแล้วก็กด Upgrade โอเค Exit แค่นี้เหรอ เสร็จแล้ว แล้วก็ talk with the seller ครับคุยกับคนขายเหรอผมต้องไปตรงนู้นเหรอ follow the road โอเค ไปทางนู้นเหรอ ไปเลี้ยวไปเลย ยูฮู
One eternity later.
โอเคจะถึงแล้ว อาโล มีใครอยู่ไหม เราต้องมาตามปกติโอเค จอดตรงนี้เอ้ยเข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อย โอเคไป สวัสดีครับโอเคเข้ามาละ ฮ่าฮ่าสวัสดีครับผมอ๋อก็คือแบบซื้อของนะฮะแบบ สมมุติพอจะขายของก็เอาของมาโยนตรงนี้นะครับผมแล้วก็ต่อรองกันอะไรอย่างงี้ อ๋อโอเค มาซื้อตรงนี้ปุ๊บ ซื้อ X crowbar นี่ไง มีอะไรบ้างนะ crowbar X แล้วก็ crowbar X hammer X bucket to chicken ซื้อไปแล้วหรือยังเมื่อกี้ crowbar X buy hammer X basket แล้วก็ไก่2ตัว ดับเบิลไก่ไงเอาไก่ไหนดีครับเอาไก่ธรรมดาเนี่ยสีขาวไปเลย โอเค แล้วก็ check out thank you for your purchase <laughs> โอเคได้ของมาละเดี๋ยวเวลา เอามาเดี๋ยวเราคือเราต้องย้ายทีละอย่างเลยโอเคโอเคเยี่ยมเลย เอา เดี๋ยวไอ้ถังน้ำมันเวนนี่ จะตั้งไว้ไหนเนี่ยเดี๋ยวขอตั้งดีๆก่อนโอเค น่องไก่สวัสดีครับอุ้ย <laughs> เหมือนจะบีบคอไก่ให้ตาย โอเคปล่อยไว้ตรงนี้ แล้วก็ไก่ตัวหนึ่ง คึบมา อ๋อไก่ดีด กดผิดอ๋อมั่วไปหมดแล้วปุ่ม กดที่ขวา มั่วไปหมดแล้วโอเคเหลือขออีก3ชิ้นครับ ขอมาเก็บแป๊บ กด E เก็บมา เก็บมาโอเคของพวกนี้ก็จะอยู่ในตัวเราใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ฟาร์ม ของเรากันนั่นเองนะฮะไป ได้เวลาเดินทางแล้วกับน้องไก่สุดหรรษา ผมว่าเดี๋ยวผมไป save ก่อนดีกว่าวะแบบกลับบ้านไปแล้วก็ขอไป save ก่อนฮะเดี๋ยวไปปรับกราฟิกดีกว่าภาพดูแปลกๆไงไม่รู้ <laughs> โอเคฮะก็ผมได้ทำการรีเกมแล้วนะครับผมเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเวลา เปลี่ยนกราฟิกเนี่ยมันจะรีเกมนะครับผมซึ่งก็เปลี่ยนไปนิดหน่อยแบบนิดเดียวจริงๆน่าจะนิดเดียวนะโอเคตอนนี้ผมส่งของมาถึงบ้านเราแล้วฮะก็เดี๋ยวเราจะทำการเอาไก่ออกมาเลยแต่เอ้ยเดี๋ยวมันออกไข่ด้วยเลย ไม่กอด โอเคเขาให้หาอะไรเนี่ย Find bag of grains เดี๋ยวขอมาตรงนี้แป๊บ grains food อ่ะ อันนี้เหรออ๋อโอเคได้แล้ว อาหารสัตว์แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเอาไปตั้งตรงนี้ใช่ไหม On the ground โอเค แล้วก็ find bucket and water tank ครับก็คือเอาถังตักน้ำนะฮะแล้วก็ water tank ก็คือแทงน้ำนั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปตรงนู้นไปเอาถังเป๊บ โอเคถังตักน้ำปุ๊บ แล้วก็เจอ water tank ละ ได้ไหมกัน <laughs> แล้วคือเอาไปตั้งไหนเนี่ย เอา water tank ไปตั้งที่ใดสักที่หนึ่งเหรอ ตั้งตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยไม่ใช่ ปุ๊บ ไปเอาถังน้ำ โอเค เอาถังน้ำมา โอเคได้แล้วได้มา100 ดอลลาร์นะครับผม โอเคต่อไปครับผม เล้าเหรอเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ รถไถเหรอรถไถ สตาร์ทจุ๊บ โอเค อ๋อ เป็นที่ไถหญ้า เดี๋ยวต้องขับไปตรงนู้น แอน <laughs> รถอย่างเชื่องช้า โอเค ถึงแล้วกว่าจะถึง ฮึบ โอเค เปิดไฟแล้วพอเห็นหน่อย ถอย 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 ตัดหญ้าครับ ตัดหญ้า ฮึบ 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 แล้วก็เลี้ยว มันลำบากจังวะเฮ้ย โอเค เสร็จละ แล้วก็ลงจากเครื่อง แล้วก็ตัดต้นไม้เหรอ โอเค กด E เพื่อตัดต้นไม้ อ้าว ตัด อ้าว ทีเดียวเลย โอ้โอ้โอ้ ตัด โอเค ได้มาแล้ว ขอไม้ ขอไม้ แล้วก็ สร้างคอปครับ ก็คือที่เลี้ยงสัตว์นั่นเอง โอเค เดี๋ยวขอปล่อยอันนี้ไว้ก่อนนะ เอามาตั้งใกล้ๆแถวนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็หยิบของอันนี้ขึ้นมา แล้วก็สร้าง เลือกก่อน เลือกก่อน โอเค แล้วก็กด E เพื่อสร้าง ฟึบ เสร็จแล้ว ได้มาแล้วว่ะ เฮ้ย เอาอันนี้ออก เอาอันนี้ออก มันไม่สวย ออกไปเลย โอเค แล้วก็เข้าไปในบ้านนี้เหรอ โอเคนะฮะ ก็จากการที่นั่งงมอยู่ว่าทำอะไร ก็คือมันต้องพังบ้านนะครับผม <laughs> ตอนแรกก็งงนึกว่าเคลียร์บ้านนะ แต่จริงๆไม่ มันคือการพังบ้าน แบบพังให้หมดเลยนะฮะ โอเค ผมคิดว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไปก็ไว้เจอกันตอนบ้านพังหมดละกันนะฮะ โอเค ไปเจอกัน โอเค ก็เสร็จสักทีนะฮะ หลังจากที่นั่งงมอยู่ว่า กูจะทำไงกับ quest เมื่อกี้วะ คือแบบ <laughs> งงอยู่นะฮะ ก็คือ quest ให้เราทำการพังบ้านนั่นเอง พังบ้านโง่ๆเน่าๆนะฮะ แล้วก็น่าจะให้สร้างอะไรสักอย่างตรงนี้นะฮะ อาจจะเป็นบ้านก็ได้ คือแบบพังบ้านโง่ๆด้วยใช้ crowbar กากๆนะฮะ <laughs> งมอยู่นานเหมือนกัน ตอนแรกก็งง เฮ้ย ไอ้ทำอะไร ตอนแรกก็นึกว่าทำให้ทำความสะอาด แต่ที่ไหนได้ให้มันทำลาย โอ้โห โอเค ให้เราทำอะไรเอ่ย อันนี้ บิวเหรอ โอเค ให้เราสร้างบ้าน not available นี่ไง โอเค แล้วก็กด E ค้างเพื่อสร้างครับผม ปรื๊บ แล้วก็ต่อไปนะฮะ ก็จะให้เราทำการสร้างบ้านนั่นเอง โดยเอาวัตถุดิบว่ะ <laughs> โดยเอาของต่างๆมาทำนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมว่าเรื่อง quest นี้เนี่ย เดี๋ยวไว้ part หน้าแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูคอกไก่กันดีกว่า คือผมยังไม่ได้ทำอะไรกับคอกไก่เลย ยังไม่ได้ใส่ไก่ลงไปเลย น้องไก่มาเลย มานี่ ใส่ตรงนี้ E to open the door แล้วก็ใส่น้องไก่ลงไป มาอีกตัวหนึ่ง โอ้แล้วไก่มันจะหนีไปไหมเนี่ย และนี่คืออาหารเดี๋ยวขอเอารถไปอยู่ตรงอื่นก่อนตรงนี้มันขวางเหลือเกินเอาไปอยู่ตรงนี้แล้วกันใกล้ๆเลยโอเค เลยรถโง่นี่ด้วยโอเคเสร็จแล้ว แล้วคือมันมีอัปเกรดอะไรไหม เดี๋ยวลองดูดิเฮ้ยมีอัปเกรด Hold E to build อ๋อไม่เราต้องเลื่อนก่อน Feeder 100 ดอลลาร์เหรอตอนนี้เรามีอยู่370 ดอลลาร์เดี๋ยวทำไม feeder มันแพงจังวะ ไม่ผมว่าค่อยดีกว่าฮะ ค่อยดีกว่า แล้วคือไก่นี่มันออกไปเรื่อยๆออกไปบ้างเข้าไปบ้างอะไรอย่างงี้เหรอ เดี๋ยวขอทำการแบกไม้ไปจัดแจงแถวนี้ก่อน โอเคเดี๋ยวผมว่าผมต้องไปศึกษาเจ้าพวกไก่นี้แล้วฮะว่าเลี้ยงมันยังไงนะครับผมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ของที่ซื้อมาก็มีแบบ เนี่ย มี bucket อีกอันหนึ่งนะฮะแล้วก็ไว้ใส่ไก่เอ้ยไว้ใส่ไก่วะไว้ใส่ของไว้ด้านในนี่แหละ ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมขอไปลองศึกษาของพวกนี้มาก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าเกมนี้ก็เพิ่งเคยเล่นเหมือนกันก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไงบ้างนะครับผมโอเคนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับก็เดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะมาทำ quest ต่อนั่นเองก็คือการสร้างบ้านใหม่นั่นเองนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ครับไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ